สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ถนนกสิกรรมในเมืองศรีสะเกษนะครับ อยู่บริเวณของเกษตรศรีนะครับ อยู่ที่ อยู่ตรงข้ามกับ วิทยาลัยการอาชีพศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้ อยู่ถนนกสิกรรมนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูร้านขาย ต้นไม้ในเมืองศรีสะเกษนะครับ ซึ่งมี ต้นไม้หลากหลายชนิดทีเดียวนะครับ เขาเรียกว่า น่าจะชื่อร้านว่าเกษตรศรีนะครับ ซึ่งมีต้นไม้หลากหลายชนิดแล้วก็เยอะมากๆนะครับสำหรับ ท่านใดที่ชอบปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ที่กินผลอะไรก็ตามนะครับนี่อันนี้บัวนะครับ อ่างบัว บัวสีกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ตรงนี้ ต้นงามๆตรงนี้สองร้อยยี่สิบนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่างามนะครับ ต้นไม้แต่ละชนิดนี่งามมากๆ อันนี้ผักติ้วนะครับ โอ้มีหอดผักติ้วพี่น้อง มีผักติ้วเดี๋ยวพาเดินดู ต้นทุเรียนก็มีนะครับนี่ครับต้นทุเรียนครับ ที่นี่คือเกษตรศรีนะครับ อยู่ที่ถนนกสิกรรมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่เยื้องๆกับอยู่ตรงข้ามนะครับ วิทยาลัยการอาชีพศรีสะเกษ โอ้ต้นทุเรียนมีแต่ต้นงามๆเลยครับพี่น้องครับ นี้ต้นทุเรียนทางนี้มะม่วงเขียวเสวยมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง โอ้เป็นดอกไม้ก็งามนะครับ พี่น้องครับนี่ มีต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับที่ต้องบอกว่างามมากๆครับ ซื้อร้านเพิ่นซื้อว่าจังใดก่อนซื้อร้านหยังก่อนครับนี่เกษตรศรีบ่
ร้านพิรุณพันไม้ค่ะ
ร้านนี้หยังก่อนครับ
พิรุณพันไม้ค่ะ
พิรุณอ๋อพิรุณพรรณไม้นะครับบ่แม่นเกษตรศรีเด้อส่วนพี่น้องโอ้ยขออภัยหลายๆ จำซื้อเพิ่นผิดนะครับซื้อว่าพิรุณพรรณไม้ อยู่ถนนกสิกรรมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ โอ้งามๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้นั่นแหละครับซื้อร้านเพิ่นนะครับ พิรุณพรรณไม้นะครับซื้อร้านเพิ่น โอ้งามๆครับพี่น้อง สรุปแล้วชื่อร้านพิรุณพรรณไม้นะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ในเมืองเลย อยู่ที่ถนนกสิกรรมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ตรงนี้เป็นพืชผักต่างๆนะครับ พี่น้องที่กินได้อันนี้ก็ฟักทองกระเจี๊ยบแดงต้นละยี่สิบบาทนะครับ ฟักทองกระเจี๊ยบแดงก็ยี่สิบ ผักแพรวยี่สิบโอ้ยี่สิบหมดเลยนะครับที่นี่ นี่ครับบวบหอมก็ยี่สิบมะระขี้นกยี่สิบ โอ้สังเกตเบื้องละยี่สิบบาททุกชนิดนะครับ เป็นพืชผักอยู่มองนี่นี่ โอ้นี่ดอกไม้ยางงามเลยครับคริสต์มาส คริสต์มาสโทนนะครับร้อยสามสิบบาทนะครับ ต้นละร้อยสามสิบบาทนะครับ สีแดงแดงสียังกระซางนะครับคริสต์มาสเหลือง คริสต์มาสชมพูร้อยสามสิบนะครับอยู่ทั้งผุนโอ้ งามงามครับพี่น้องครับ ไฮเดรนเยียร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพามาเดินอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งน่าจะขายเป็นอุปกรณ์ที่ปลูกต้นไม้นะครับ ฝั่งพิรุณพรรณไม้นี่เพิ่นขายพันธุ์ใหม่ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ตกแต่งสวน อุปกรณ์ตกแต่งสวนแล้วก็ ปลูกพืชผักปลูกพืชผักต่างๆนะครับโอ้ย เฒ่ามาแล้วก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้องไอ้เว้าอิหยังก็บ่คล่องเลยได้อขออภัยหลายๆหูก็บ่ค่อยดี เว้าหยังก็บ่ค่อยได้ยินแล้วพี่น้องเอ้ย ตาก็ฝ้าฟาง เวลาเว้าก็อาจติดๆขัดๆขออภัยนะครับ นี่ครับทั้งนี้เป็นวัสดุ ในการปลูกต้นไม้ตกแต่งสวนต่างๆนะครับมองนี้นี่เป็น น่าจะเป็นของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนะครับผมอ่านบางคนเห็นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สนใจก็มาได้เลยครับยุติดกันนั่นแหละครับกับพิรุณพรรณไม้นะครับพี่น้องครับ มาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ